ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ 484 ตอนที่วิญญาณหวังหลินเข้าไปในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า เขาได้เจอเจ้าแห่งดินแดนปิดผนึก ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปที่ดินแดนแห่งเต๋า เจ้าแห่งดินแดนปิดผนึก บอกว่าค่ายกลดินแดนปิดผนึกนั้น คือสถานที่พักผ่อนสุดท้ายของเขา นี่เป็นเหตุให้หวังหลินมีความมั่นใจบางอย่างในการทะลวงผ่านค่ายกล มันคืออีกหนึ่งวิธีนอกเหนือจากการยืมพลังของทันสวรรค์ วินาทีที่สัมผัสวิญญาณของเขากระจายออกไป ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าที่หายไปในวิญญาณดั้งเดิมก็ปรากฏ หินหยกก้อนหนึ่งก็ลอยออกมา และลอยออกไปนอกร่างวังหลิน ยามที่หินหยกปรากฏสวงสวรรค์สั่นเทา แม้กระทั่ง8โครงสร้างแห่งทันสวรรค์ยังเกิดอาการกระตุก ข้างในค่ายกลสำนักมารผู้อาวุโสระดับสูงกระจายสัมผัสวิญญาณ เพื่อสังเกตทันสวรรค์ เขาให้ความสนใจกับวังหลิน ซึ่งกำลังผ่านทันสวรรค์ไป ยามที่ได้เห็นหินหยก ชายวัยกลางคนก็สั่นสะท้าน และเผยอาการไม่อยากเชื่อ หยกเจ้าสำนัก เขามีหยกของเจ้าสำนักจริงๆ หรือเขาจะเป็นผู้สืบทอดของเจ้าสำนัก ชายวัยกลางคนบ่มเพาะมาหลายปี และแทบไม่เคยสั่นไหว ทว่าตอนนี้เขาตกอยู่ในอาการตกตะลึง ใบหน้าแดงเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขาก้าวเข้าไปข้างหน้าทะลวงผ่านค่ายกลเข้าไปในท้องฟ้า จากนั้นก้าวอีกครั้งเข้าไปในรอยแยกอวกาศมาถึงอวกาศถัดจากค่ายกลดินแดนปิดผนึก เมื่อมาถึงแสงจากหินหยกก็กระจายข้ามผ่านทั่วอวกาศ ต้นไม้ยักษ์ที่สามารถแบกรับโลกได้ก็ปรากฏ การปรากฏตัวของต้นไม้ยักษ์ทำให้อวกาศสั่นเทาแปดโครงสร้างถูกพลังลึกลับห่อหุ้มและหยุดการเคลื่อนไหว ต้นไม้ยักษ์ใหญ่จนเต็มไปทั่วอวกาศ ใบหน้าแก่ชราค่อยๆปรากฏ เจ้าสำนัก ผู้อาวุโสระดับสูงแห่งสำนักมารมองต้นไม้นั้นด้วยความตื่นเต้นและความเคารพ วินาทีนั้น เสียงอึกทึกจึงก่อตัวขึ้นในเขตระดับ9ในสำนักเทพเจ้า ชุนเต้าซึ่งเดิมทีมีสีหน้าน่ารังเกียจก็คำราม พอวินาทีนี้ร่างกายก็สั่นเทาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อาจารย์ กระทั่งปีศาจโบราณ9ดาวที่ลอบกลืนกินพลังงานของทันสวรรค์อย่างลับๆ วินาทีนั้นใบหน้าก็เปลี่ยนไปเต็มด้วยความลังเล เจ้าแห่งดินแดนปิดผนึก เจ้าสำนักของสำนักทะลวงสวรรค์กำลังก้าวเดินเข้ามาท่ามกลางดวงดาว แต่วินาทีนั้นเขาหยุด มองด้วยความเคร่งเครียด ในอวกาศนั้นใบหน้าที่ปรากฏขึ้นบนต้นไม้ได้เผยกลิ่นอายเก่าแก่ เขามองไปรอบๆ ในที่สุดก็มองไปยังค่ายกลดินแดนปิดผนึก หลังจากนั้นจึงปลดปล่อยลมหายใจเหน็ดเหนื่อย พิสูจน์ลี้ลับ ผู้อาวุโสระดับสูงของสำนักมารก็สั่นเทา ผู้น้อยอยู่ที่นี่แล้ว เขาตอบรับ จงใช้สมบัติเต่าของข้าเพื่อจัดระเบียบทะเลเมคา รวบรวมความแข็งแกร่งทั้งหมด เตรียมพร้อมเข้าสู่สงครามกับดินแดนชั้นนอกที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นาน ฆ่าทุกคนที่ขัดขืน ผู้อาวุโสระดับสูงของสำนักมารก็เกิดการสั่นเทา น้อมรับคำสั่ง ภายใต้คำสั่งข้าหลังจากจัดระเบียบทะเลเมคาแล้ว จงไปอีก3ดาราจักรไปหานานหยุน หงซานและธิดาสงครามบอกพวกเขาว่าได้เวลาทำข้อตกลงในอดีตแล้ว ข้าอยากให้เจ้าใช้ความเร็วที่มากสุดเพื่อจัดระเบียบดาราจักรอีก3แห่งรวมแดนสวรรค์วายุพิรุณอัศนีและแสงเข้าเป็นหนึ่งเพื่อต่อสู้กับมหาสงครามที่จะเริ่มขึ้นในอีกไม่นานน้อมรับบัญชาผู้อาวุโสระดับสูงนั้นดูตื่นเต้น ใบหน้าแก่ชรามองออกไปไกลท่าเต๋าหากเรื่องนี้เจ้าสามารถช่วยสำนักมารได้ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า ในห้องรับของสำนักเทพเจ้าชุยเต้าตัวสั่นหน้าผากเต็มไปด้วยเหงื่อเขาคุกเข่าลง เจ้าปีศาจเจ้าหนีจากดินแดนชั้นนอกเข้ามาและข้ามอบทั้งสำนักพูดผีให้เป็นศิษย์เพื่อช่วยเจ้าฟื้นฟูตอนนี้เจ้าฟื้นคืนมาบ้างและกลายเป็นปีศาจโบราณ9ตัวถึงเวลาตอบแทนตามสัญญาของเราแล้วดวงตาของเงาปีศาจโบราณนอกสำนักพูดก็ส่องสว่างหลังจากคิดจึงพยักหน้ามองรอดผ่านอวกาศไปที่ดินแดนชั้นนอกในแววตาเกิดความเกลียดชัง หลังจากนั้นใบหน้ามนุษย์ ค่อยๆมองวังหลินทันสวรรค์คือหายนะแต่ก็เป็นโชคด้วย เนื่องเพราะกฎของแดนสวรรค์โบราณข้าจึงไม่สามารถบอกเจ้าได้มากกว่านี้ จงดูแลตัวเองให้ดีทันสวรรค์ไม่ใช่สิ่งที่มาจากแดนสวรรค์โบราณแม้กระทั่งจักรพรรดิเทพยังมีทันสวรรค์ของตัวเองทันสวรรค์มาจากยุคแรกเริ่มจากโรคถือกำเนิดจากการตายของเต่าสวรรค์ทันสวรรค์ที่เจ้าเผชิญเป็นเพียงแค่ทันเล็กๆไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ทันที่หวีสามารถทำลายได้ทุกชีวิตดวงตาเขาค่อยๆพังทลายต้นไม้ยักษ์เรือนหายไปหินหยกเปลี่ยนกลายเป็นแสงผลึกและตกลงไปในค่ายกลดินแดนปิดผนึกค่ายกลส่องสว่างจิตวิญญาณสมบัติปรากฏขึ้นราวกับกำลังต่อต้าน ทว่าพลังอำนาจภายในหินหยกแปลกประหลาดมันค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นเส้นด้ายสีเขียวมากมายแผ่กระจายไปทั่วค่ายกลยักษ์ ก่อนจะค่อยๆเลื่อนหายไปเมื่อด้านเขียวหายไป8โครงสร้างที่ถูกแช่แข็งในอากาศจึงร้องคำรามและเคลื่อนเข้าหาวังหลินอีกครั้งทันสวรรค์คือหายนะแต่ก็เป็นโชคดีเหมือนกันทันสวรรค์หวีแห่งสวรรค์ทันหวีหรือจะเป็นขอบเขตหวีวังหลินจ้องไปยัง8โครงสร้างนั้นดูเหมือนจะคว้าบางอย่างได้ โดยระดับบ่มเพาะของเจ้าในปัจจุบันอย่าพูดถึงการเข้าใจขอบเขตหวีเลยตอนที่เจ้าบรรลุขั้นทลายสวรรค์บางทีเจ้าอาจจะเข้าใจมันได้จากทันสวรรค์ คำพูดของชิงสุยดังขึ้น กงล้อ8โครงสร้างเข้ามาใกล้วังหลินสีหน้าวังหลินเปลี่ยนไปดวงตาเผยความบ้าคลั่งและตัดสินใจ ข้าจะทุ่มสุดตัว เขาเลิกต่อต้าน มันประทับเข้าใส่วังหลินแตกสลายและเปลี่ยนกลายเป็นอักขระเวท8ชิ้น เจาะเข้าใส่ผิวหนังเข้าสู่เส้นเลือด8โครงสร้างบรรจุฟ้าดินเอาไว้ จึงสร้างโลกของตัวเอง วินาทีนั้นมันประทับใส่ร่างวังหลิน จึงได้เปลี่ยนกลายเป็นพลังอำนาจอันแข็งแกร่ง จนเกือบทำให้ร่างวังหลินพังทลาย เขากากเลือด8โครงสร้างสะท้อนกับ9ตำหนักก่อเกิดเป็นผนึก พวกมันเริ่มทำลายร่างวังหลินอย่างบ้าคลั่ง โชคดีที่เป็นเทพโบราณ ความเร็วในการฟื้นฟูของเขาจึงน่าตกใจมาก ภายใต้การโจมตีของ9ตำหนักและ8โครงสร้าง วังหลินก็คำราม เส้นเลือดบนร่างกายก็ปูดนูน และฟื้นฟูไปด้วย ทว่า8โครงสร้างประหลาดอย่างยิ่ง พวกมันแบ่งตัวเป็น64โครงสร้าง และเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จากนั้นเปลี่ยนไปเป็น128โครงสร้าง และขยายออกไปไม่มีสิ้นสุดอีกครั้ง เสียงดังปะทุอยู่ในร่างวังหลิน ร่างกายหมื่นฟุตของเขาถูกปกคลุมด้วยโครงสร้างโลหิต สาดกระเซ็นออกมาจากทุกส่วนของร่างกาย วังหลินมีสีหน้าดุดัน และมองไปยังอวกาศ ก็แค่9ตำหนัก8โครงสร้างไม่สามารถฆ่าข้าได้หรอก มีทันสวรรค์ที่ทรงพลังมากกว่านี้อีกไหม วังวนคำรามมีแสงเจ็ดสีโผล่ออกมา แสงทั้งเจ็ดคือแสงแห่งดวงดาว แสงดวงดาวส่องประกายพุ่งเข้าหาวังวน เปลี่ยนกลายเป็นดาวเคราะห์เซียน7ดวง พวกมันคือดาวเคราะห์เซียนจริงๆ ไม่เหมือนกับ9ตำหนักที่เป็นอุกกาบาต7ดาวเคราะห์ส่องสว่างก่อตัวเป็นกระพวยขนาดยักษ์ ต่อจาก9ตำหนักก็คือ8โครงสร้าง ต่อจาก8โครงสร้างก็คือ7ดาวกระพวย 7ดาวนั้นใหญ่มาก อัลฟา เบต้า แกมมา เดลต้า เอปไซลอน และเซตา7ดวงดาวไร้จุดจบ วินาทีที่น้ำเสียงดัง7ดวงดาวส่องสว่างและทะลุอวกาศ แสงแต่ละจุดทะลวงผ่านท้องฟ้าสว่างไปทั่วทั้งทะเลเมคา ทับกับแสงดวงดาวอื่นทั้งหมด ราวกับโดน7ดวงดาวดูดซับไป และก่อเกิดเป็นจิตสังหาร สั่นสะเทือนสวรรค์ มันก็คือจิตสังหาร7ดารา อำนาจสังหารกับควยใหญ่7ดวงดาวคือจิตสังหาร ส่วนกับควยใหญ่คือการสังหาร มันเข้าไปใกล้โดยมีเจตนาฆ่าเข้าไปด้วย7ดวงดาวก่อตัวเป็น7เส้นทาง พุ่งเข้าหาวังหลิน พวกมันเหมือนกระบี่สังหารที่กำลังพุ่งออกไป วินาทีที่น้ำเสียงคลุมเครือดังขึ้น6ทิศทางไร้จุดจบ6ทิศทางรวมกันแสดงเห็นว่าจักรวาลแห่งนี้โดดเดี่ยวแค่ไหน ไม่มีอะไรหนีรอดจาก6ทิศทางได้ ถึงแม้ร่างกายจะแตกสลายไปแล้ว วิญญาณก็ไม่อาจหนีพ้น มันคือค่ายกลผนึกสวรรค์ หลังจากโดนล้อมเอาไว้ มีแต่ต้องสู้เท่านั้น กระดองเต่ายักษ์จำนวน6ชิ้นปรากฏขึ้นจากทุกทิศทาง พุ่งเข้าหาวังหลิน ทว่าต่อจาก6ทิศทาง น้ำเสียงก็ดังขึ้น5ธาตุไร้จุดจบ โลหะ พฤกษา วารี อัคคี และปัตภี ถึงแม้พวกมันจะทับซ้อนกัน8โครงสร้าง แต่ก็แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์5ธาตุเป็นส่วนหนึ่งของโลก หากห้าธาตุไม่มีอยู่ในปัจจุบัน โลกก็ถึงคราวร่มสลาย หลังจากคำพูดนั้นดังกึกก้อง แสงห้าสายก็พลันปรากฏขึ้น ก่อตัวเป็นประทับฝ่ามือยักษ์ ทั้งห้าข้าง แสดงตัวตนถึงธาตุทั้งห้าประทับฝ่ามือธาตุโลหะมีพลังอำนาจแยกสวงสวรรค์ปลดปล่อยพลังไร้เทียมทาน ประทับฝ่ามือธาตุพฤกษาเต็มไปด้วยพลังชีวิต มันสลักสับเปลี่ยนระหว่างชีวิตและความตายอย่างต่อเนื่อง เป็นพลังแห่งชีวิตและความตายที่ไม่อาจอธิบายได้ ประทับฝ่ามือธาตุวารีและอัคคีเป็นสองขั้วตรงกันข้าม ที่มีพลังสูงสุดคลื่นมหึมาเปลวเพลิงไร้ก้นบึ้งก่อตัวเป็นประทับฝ่ามือยักษ์พุ่งเข้าใส่หวังหลิน ประทับฝ่ามือปัตตภีคือสิ่งสุดท้าย มันเหมือนพื้นดินและหนักแน่นยิ่ง วินาทีนั้นมันรวบรวมพลังจากพื้นดินทั้งหมดในดวงดาว และปลดปล่อยกลิ่นอายไม่อาจทำลายได้เจ็ดดาราหกทิศทางและห้าธาตุประสานเข้าด้วยกัน กลายเป็นพลังที่สามารถทำลายได้ทุกอย่างหวังหลินใบหน้าก็ซีดแต่แววตาส่องสว่าง เขาคาดเดาจากคำพูดของเจ้าแห่งดินแดนปิดผนึกได้อย่างคลุมเครือ ทันสวรรค์คือหายนะ แต่ก็เป็นโชคลาภ9คือขีดจำกัดแล้ว มี9ตำหนัก8โครงสร้าง7ดารา6ทิศทาง5ธาตุดังนั้นจึงมี4และ3และ2แน่นอน ข้าไม่รู้ว่า4และ3คืออะไร แต่2เป็นหยินหยางแน่นอน จาก9ถึง2หลังจากผ่านการเปลี่ยนแปลงขั้นตอนบางอย่าง พวกมันจะเปลี่ยนกลายเป็น1หรือ1คือหวี หัวใจวังหลินก็เต้น แต่เขาไม่มั่นใจทว่าเขาต้องต่อสู้และต้านทานจนจบเพื่อเห็นว่านี่คือขอบเขตหวีที่เขาต้องการมานานหรือไม่ เขาจะไม่ยอมแพ้ ตอนนี้เจ็ดดารากำลังเข้าใกล้ สีหน้าของผู้อาวุโสระดับสูงสำนักมารจึงเปลี่ยนไป ถึงแม้เจ้าสำนักไม่พูดอะไรเกี่ยวกับคนที่กำลังเผชิญทันสวรรค์ จากคำพูดสุดท้ายของเจ้าสำนักและหินหยกนั้น ความสัมพันธ์ของเขากับเจ้าสำนักคงไม่ธรรมดา เขากำลังจะก้าวเข้าไปช่วยวังหลินต้านทานเจ็ดดาราแห่งหายนะ ผู้อาวุโสท่านไม่จำเป็นต้องมาช่วย ข้าจะต้านทานทันสวรรค์นี้ด้วยตัวเอง วังหลินเอ่ยขึ้น ผู้อาวุโสระดับสูงก็หยุด ในจังหวะนั้นเจ็ดดาราก็เข้าไปชิด เจ็ดดาราตกลงมาได้จิตสังหารลำแสงเจ็ดสายเข้าใกล้ เนื้อตัวเขาท่วมไปด้วยโลหิต วิญญาณสั่นสะเทือนถูกผลักกลับไป ใบหน้าก็ซีดราวกับคนตาย แต่กลับเริ่มหัวเราะ วินาทีที่เจ็ดดาราเข้าไป มันเชื่อมต่อกับ8โครงสร้าง และก่อตัวเป็นกลิ่นอายทำลายล้าง กำลังทำลายร่างกายเขา ทว่าภายใต้พลังนี้วังหลินสัมผัสถึงกลิ่นอายขอบเขตหวีได้ ตัวเขาคุ้นเคยกับขอบเขตหวี ครั้งหนึ่งมันอยู่กับเขามาหลายร้อยปี ยามที่สัมผัสถึงเสี้ยวขอบเขตหวีได้ เขาจะไม่รู้สึกยินดีจนหัวเราะได้อย่างไร ถึงแม้ตอนนี้จะบาดเจ็บสาหัส ร่างกายแคบแหลกเหลว เขาก็ยังหัวเราะอาแขนรับกระดองเต่าที่สร้างขึ้นจาก6ทิศทาง เขากระแทกใส่ร่างกาย ร่างกายก็ฉีกขาดกลายเป็นสายโลหิต พร้อมเสียงดังกึกก้อง แต่สถานที่ซ่อนของหลีเฉียนเหมยปลอดภัย ร่างเทพโบราณโดยเฉพาะเทพโบราณ6ดาวนั้นแข็งแกร่งในระดับเกินคำบรรยาย ถึงแม้เผชิญกับการโจมตีจนบาดเจ็บ เขาก็ยังฟื้นฟูได้รวดเร็ว กระดองเต่าที่เกิดจาก6ทิศทาง เข้าไปในร่างวังหลิน และเชื่อมต่อเป็น7ดารา8โครงสร้างและ9ตำหนัก วิญญาณดั้งเดิมวังหลินระเบิด ทว่าเขาขังมันเอาไว้ในร่างกาย และไม่ยอมให้มันสลายจากไป แววตาของวังหลินย่อนลง แต่จากนั้นก็หนักแน่นสะบัดแขนขวาปรากฏเม็ดยาขึ้นมา เขากลืนกินพวกมันเพื่อฟื้นฟูและเตรียมรับการปะทะฝ่ามือ5ธาตุที่กำลังมาถึง ดวงตาวังหลินส่องสว่าง เขากำลังรอคอยจังหวะนี้ ตัวเขาพยายามก้าวไปข้างหน้า จากนั้นอ้าแขนเพื่อกลืนกินประทับฝ่ามืออัคคี เพลิงแห่งสวรรค์เข้าไปในร่างข้าและปลุกปั่นวิญญาณดั้งเดิมของข้า เสียงคำรามพร้อมกับกลืนกินประทับฝ่ามืออัคคี เปลวเพลิงสุดขั้วกวาดผ่านทั่วร่าง และไปยังวิญญาณดั้งเดิมที่พังทลาย วิญญาณวังหลินได้ก่อตัวขึ้นมาใหม่ ภายใต้เพลิงนี้โดยไม่คาดคิด และเริ่มปรากฏแก่นแท้แห่งเปลวเพลิงขึ้น มันก่อเกิดเป็นวังวนอยู่ในวิญญาณดั้งเดิม ดูดซับพลังของประทับฝ่ามืออัคคี ขณะเดียวกัน ประทับฝ่ามือโลหะพฤกษา วารี และปัตภีก็โจมตีใส่ร่าง พวกมันทิ้งรอยเอาไว้ชัดเจน และเริ่มทำลายจากในร่างกาย เพลิงและสายฟ้าแห่ง8โครงสร้าง จงเสริมสร้างร่างกายข้า วังหลินนั้นคำราม8โครงสร้างที่เข้าไปในร่างกายปรากฏ8โครงสร้างแห่งเพลิงและสายฟ้าทะลวงออกมาเป็นอิสระต่อต้านประทับฝ่ามือ หลังจากทั้งสองโครงสร้างเข้าไปในร่างวังหลินล่อนลงใส่พวกมัน ตอนนี้เขาปะทุมันขึ้นมาทำให้ทันสวรรค์ลดความระมัดระวังลงโดยการฟื้นฟูของเทพโบราณและสองโครงสร้าง เขาจึงสามารถต่อต้านกับการทำลายล้างของ5ธาตุได้ หลังจากโดน9ตำหนัก8โครงสร้าง7ดารา6ทิศทางและ5ธาตุเข้าไป วังหลินก็ยังไม่ตาย วังหลินเช็ดเลือดจากมุมปากและคำรามมีอีกไหมสี่ศักดิ์สิทธิ์ไร้จุดจบน้ำเสียงไร้อารมณ์ดังขึ้น เหล่าเสียงคำรามของอสูรล่ำร้องออกมาจากวังวน มังกรฟ้าค่อยๆโผล่ออกมา หลังจากนั้นเป็นวิหกเพลิงสั่นสะเทือนสวรรค์พยัคฆ์ขาวก็พุ่งออกมา เต่าดำก็มาด้วย จิตวิญญาณทั้งสี่แห่งทันสวรรค์ เช่นนั้นมันคือสี่ศักดิ์สิทธิ์วิหกเพลิงกลับมา วังหลินก็ยิ้ม พร้อมกับชี้ใส่วิหกเพลิง วิหกเพลิงก็สั่น มันเป็นอิสระจากอีก3ตัว แล้วพุ่งเข้าหาวังหลิน มันเข้ามาใกล้ในพริบตาล้อมรอบวังหลิน เสียงคำรามตื่นเต้นขณะเดียวกัน เงาวิหกเพลิงก็ปรากฏรอบๆร่างเทพโบราณของวังหลิน ขณะที่พวกมันสะท้อนออกมา หลังวิหกเพลิงบินเข้าหาวังหลิน จึงยิงเปลวเพลิงก็ใส่อากาศ หลังดูดซับพลังเพลิงจาก8โครงสร้างและ5ธาตุพร้อมกับวิหกเพลิง เปลวเพลิงในตัววังหลินจึงเพิ่มถึงระดับสูงสุดอย่างน่ากลัว วิหกเพลิงในร่างตื่นขึ้นมาแล้ว3ครั้ง แต่ละครั้งที่ตื่นจะทำให้ความเข้าใจด้านเปลวเพลิงมากขึ้น การตื่น3ครั้งทำให้เขารู้แจ้งเปลวเพลิง จนถึงขอบเขตเหนือจินตนาการทำให้เกิดเป็นแก่นแท้ วิชาเปลวเพลิงทั้งหมดต้องยอมสีโลลาบต่อหน้าเขา วังหลินสามารถจุดชนวนเปลวเพลิงให้กับเซียนทุกคนที่ฝึกฝนวิชาเปลวเพลิงได้ เขาสามารถฆ่าได้เพียงแค่สะบัดมือ หลังจากแก่นแท้ถือกำเนิดขึ้นมา การควบคุมเปลวเพลิงของวังหลินก็มาถึงขีดสูงสุด แต่สูงสุดนี้เป็นเพียงแค่เปลวเพลิงที่มีตัวตนเท่านั้น เปลวเพลิงแบ่งออกเป็นสองหนึ่งคือเพลิงที่มีตัวตน ซึ่งห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิงรูปแบบแตกต่างกัน อีกหนึ่งคือเปลวเพลิงไร้ตัวตนที่เหนือล้ำกว่าภาพมายา การไม่ได้บรรลุขีดสูงสุดของเปลวเพลิง มีตัวตนก่อนจะเป็นไปไม่ได้ที่จะคว้าขอบเขตเปลวเพลิงไร้ตัวตน ความโกรธกริ้วคือเปลวเพลิงไร้ตัวตนชนิดหนึ่ง มันไม่มีรูปร่างแต่กลับเหนือกว่าเปลวเพลิงทั้งหมดในโลก มันคือเต๋ารูปแบบหนึ่ง เป็นจิตวิญญาณและเป็นเขตแดนด้วย หากวังหลินสามารถทำการปลุกวิหกเพลิงเป็นครั้งที่4ได้ ก็จะบรรลุขอบเขตของเปลวเพลิงไร้ตัวตน จากนั้นถึงแม้อีกฝ่ายจะไม่ได้บ่มเพาะวิชาเปลวเพลิง วังหลินก็สามารถจุดชนวนความโกรธได้ ซึ่งจะเผาไหม้พวกเขาจนตายด้วยเปลวเพลิงแห่งความโกรธแค้น เพลิงที่แข็งแกร่งสุดในโลกคือเพลิงแห่งความโกรธแค้น ทุกคนมีมันและมันมองไม่เห็น หากไม่สามารถทนรับได้ก็คงตาย ตอนนี้หลังจากดูดซับเปลวเพลิงที่แตกต่างกันทั้งหมดจากทันสวรรค์ วังหลินก็คงบรรลุถึงการตื่นครั้งที่4เขาเพียงต้องทะลวงผ่านขอบเขตแห่งเปลวเพลิงตัวตนอีกเล็กน้อย เพื่อเข้าสู่ขอบเขตเปลวเพลิงไร้ตัวตน วิหกเพลิงล่ำล้องรอบตัวและเข้าสู่ร่างกายหล่อเลี้ยงร่างกายซ่อมแซมวิญญาณดั้งเดิม วังหลินจึงแข็งแกร่งพอจะต้านทานอีก3จิตวิญญาณที่กำลังมาถึง ทว่าทันสวรรค์ไม่จบแค่นั้น มีแต่จะแข็งแกร่งขึ้น ตอนนี้น้ำเสียงคลุมเครือดังขึ้นอีกครั้ง ด้วยความหนาวเย็นโหดเหี้ยมไร้อารมณ์สามพรสวรรค์ไร้จุดจบสามพรสวรรค์คือ ฟ้า ดิน คน ทั้งสามตรงตามดวงตะวัน จันทราและดวงดารา ฟ้าคือดวงตะวัน ดินคือจันทราและมนุษย์คือดวงดารา ขณะเสียงดังอวกาศก็เกิดความปั่นป่วน ฟ้ามีพลังอำนาจแห่งดวงตะวันปลดปล่อยต้นกำเนิดแห่งกฎไร้ขอบเขต ต้นกำเนิดทุกอย่างเป็นเพลิงที่แผ่กระจายไปอย่างไร้ก้นบึ้ง ดินมีพลังแห่งจันทราเป็นขั้วตรงข้ามกับต้นกำเนิดแห่งกฎซึ่งคือกฎแห่งจุดจบที่ปรากฏขึ้นในอวกาศ มนุษย์มีพลังอำนาจของดวงดาวเข้าสู่ความกลาหลเกิดเป็นกฎที่วังหลินไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ได้เป็นกฎแห่งต้นกำเนิดหรือกฎแห่งจุดจบ ทั้งสามพลังเปลี่ยนกลายเป็นสามลำแสงพุ่งใส่วังหลิน พลังอำนาจข้างในนั้นเกินจินตนาการและสามารถทำลายได้ทุกอย่างสองขั้วไร้จุดจบ เสียงคลุมเครือก็ดังพร้อมกับบางอย่างปรากฏสองขั้วคือพลังอำนาจของหยินและหยาง ชีวิตและความตายเป็นพลังแห่งเวรกรรม ทุกอย่างในโลกผสมเข้าด้วยกัน ฟ้าดินให้กำเนิดเป็นสี่ศักดิ์สิทธิ์และสี่ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นเก้าตำหนัก พวกมันสะท้อนกับสามพรสวรรค์ สร้างเป็นพลังสั่นสะเทือนสวรรค์ก่อตัวเป็นโครงสร้างหยินและหยางขนาดยักษ์ในอวกาศ โครงสร้างหยินหยางก่อตัวขึ้นมาโดยมีหวังหลินเป็นจุดศูนย์กลาง มันหมุนวนอย่างบ้าคลั่งส่งเสียงสายฟ้าคำรามดังกึกก้องเข้าหาหวังหลิน ขณะเดียวกัน แสงแห่งสามพรสวรรค์ก็เข้าใกล้หวังหลิน มันไม่ใช่พลังที่หวังหลินจะต้านทานได้ แสงแห่งฟ้าแทงใส่จุดกลางหน้าผาก แสงแห่งดินแทงใส่หน้าอก แสงแห่งมนุษย์ แบ่งแขนขาออกเป็นสี่ส่วน วินาทีนั้นโครงสร้างหยินและหยางจับยึดหวังหลิน และปกคลุมไปทั่วร่างกายเขา เสียงดังสนั่นกึกก้อง ร่างเทพโบราณหกดาวของหวังหลิน ไม่สามารถทนทานต่อพลังทำลายล้างได้ ร่างกายเขาเปื้อนโลหิต แต่รีเชียนเหมยยังคงปลอดภัย ทันสวรรค์มีเป้าหมายที่หวังหลินคนเดียวไม่สนคนอื่นหนึ่งทัน ทันไม่มีสิ้นสุดเริ่มต้น ยามที่ร่างกายหวังหลินกำลังแตกสลาย น้ำเสียงก็ดังขึ้น อวกาศดูเหมือนจะถูกทำลาย คลื่นแสงก็ปรากฏขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง 9 ตำหนัก 8 โครงสร้าง 7 ดารา 6 ทิศทาง 5 ธาตุ 4 ศักดิ์สิทธิ์ 3 พรสวรรค์ 2 ขั้ว ทั้งหมดนี้กำลังหมุนรอบวังหลิน และมีพลังแห่งสวรรค์อันยิ่งใหญ่ถือกำเนิด มันคือขอบเขตหวี ถึงแม้หวังหลินจะบาดเจ็บสาหัส แต่จิตใจแห่งเต๋าและเขตแดนยังอยู่ เมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในร่างกาย ตั้งแต่9ตำหนักไปจนถึง2ขั้ว ไม่คาดคิดว่าจะปรากฏขึ้นในร่างกายเขาด้วย เหมือนทันสวรรค์ ขอบเขตหวีได้ถือกำเนิดในร่างกายเขาเหมือนกัน โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ